ใส่ใบมะกรูดลงไปพี่น้อง ลูกโดด อั่วรั่วบ่พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราจะมาทำหมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะ อันนี้สามชั้น อันนี้คือหมูสามชั้นที่เราหั่นมาแล้วค่ะพี่น้อง ก็จะมีหน่อไม้เนาะค่ะ มีเครื่องข้าวเบื่อค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีน้ำยานางเนาะค่ะ ก็จะมีผักอีตูต้นหอม ลูกโดดค่ะพี่น้อง นี่ไปทำกันเลยจ้า ตั้งหม้อค่ะพี่น้อง สูตรนี้เราจะเอาเครื่องลงไปคั่วใส่กับหมูสามชั้นเด้อค่ะพี่น้อง มันจะได้หอมๆ กลิ่นสมุนไพรจะได้เข้าไปอยู่ในเนื้อหมูนะคะ ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ สูตรอื่นเขาเจ้าก็จะแบบเอาเครื่องทุกอย่างรวมกัน แล้วก็คนทุกอย่างให้แบบปรุงครั้งเดียวแล้วก็ค่อยหมกนะคะพี่น้อง แต่ว่าสูตรนี้เราจะทำแบบคั่วเครื่องใส่กับหมูก่อนเด้อค่ะ จะได้หอมๆใส่หมูลงไปเลยจ้ะใส่เกลือลงไปพี่น้อง เพื่อความกลมกล่อมชูรสค่ะ เอ้ยโมเมนปลาร้าพี่น้องชูรสประสั้นปลาร้าจ้า ผงนัว ผงวิเศษพี่น้อง ทำหม้อใหญ่นะคะผงปรุงรส คนค่ะ คนให้เครื่องปรุงมันเข้ากันด้วยค่ะพี่น้อง อืม ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ทำหม้อใหญ่นะคะวันนี้น่ะ อืมหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ใส่น้ำยานางลงไปค่ะ นี่ ตามด้วยข้าวเบื่อพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยใส่หลายคนหลาย คนจ้า คนพี่น้องมันคนเลยค่ะใส่ไฟอ่อนๆ เพราะว่า เดี๋ยวข้าวเบื่อจะติดก้นหม้อ เพราะว่าเราเน้นข้าวเบื่อเยอะ มันจะได้เข้มข้นพี่น้อง อืม อืม นะพี่น้อง ปวดตัวบ่ อืม ปวดตัว ปวดรั่ว อืม ใส่ใบมะกรูดลงไปพี่น้อง ลูกโดด ต้นหอม ผักอีตู ใบแมงลักค่ะพี่น้อง คนจ้า อืม มาก อืม ถ้าเป็นหมกหม้อก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง จะต้องหมั่นคนก้นหม้อด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเบื่อมันจะติดก้นหม้อ แล้วมันจะไหม้ มันก็จะทำให้รสชาติอาหารเปลี่ยนไป อืมลูกโดดก็ใส่หลายอยู่เด้ มันจมอยู่ข้างล่าง อื้อหือ พี่น้องเอ้ย แล้วละค่ะ เรียบร้อยแล้ว หมกหน่อไม้เฮา อืม อั่วรั่วบ่พี่น้อง มาเด้อค่ะ มาตักเอา หมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นจ้า ปุ่นน่ะ สามชั้นเป็นตอนเป็นตอนเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยพาไปกินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง